Taxi boxing you? What him take money or?
พี่เขาเนี่ย แต่ผมก็เลิกงานแล้วผมก็ไปกินเบียร์ที่นั่น แล้วฝรั่งคนนั้นเขาเมาเขาแต่เขาถือว่าตรงนี้เขาแตกที่ตั้งแต่อยู่บาร์แล้วนะเขาล้ม ที่ว่าตรงนี้เขาแตกเขา
ไม่เอาหัวไหม
อ๋อคือมีแผลมาก่อนแล้วใช่ไหมก่อนขึ้นรถ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีหลักฐานกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดอยู่ที่บาร์
เอากล้องมาป่ะ
มันต้องไปขอที่นู่นกล้องวงจรปิดอ่ะ
ไม่ใช่กล้องที่ร้านอ่ะ
มันต้องไปขอที่ร้านอ่ะ
มันดูออนไลน์ไหมล่ะ
ก็ไม่ต้อง แต่ว่าตรงเนี้ยเขาแตกตั้งแต่อยู่ที่นู่นแล้วเขาล้มเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาล้ม เนี่ยคนเนี้ยไปเอามาเลือดเต็มเลย แล้วเขาพี่เขาก็เรียกผมมาไปพยุงเขากลับมาเอามานั่ง เสร็จแล้วทีนี้เขาไปไม่ได้ผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมไปส่งเอง
อืม
ผมก็เลยไปส่งเขาเนี่ยเขาเมาแล้วเขาเรียกโบ๊ทมาแล้ว
อ่า
แล้วโบ๊ทไม่ไปเพราะเมามากเขานั่งไม่ได้เขาอะไรไม่ได้เลย
อืม
อันนี้ผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
อืม
อะไรเงี้ย ผมก็อยู่ในนั้น
เขาเป็นคนมาส่ง ไม่ใช่แล้วเขาแล้วเขาตามตัวเราอยู่รู้ไหมเนี่ย
เนี่ยผมมาลงบันทึกประจำวันไว้
อ๋อบอก
ว่าผมไม่ได้หนี
อ่าครับ
ผมมันไม่ได้หนีผมก็เลยมายืนยันว่าผมมันไม่ได้หนีผมก็เลยมาลงบันทึกประจำวันไว้ว่าผมไม่ได้หนีมาเล่าเหตุการณ์ตำรวจฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า อ่าเราบริสุทธิ์ อืม
เหตุการณ์เป็นไงตั้งแต่ต้น
อืม
ก็เนี่ยเอาพยานมาด้วยมีกล้องวงจรปิดด้วยที่ร้าน
เหตุการณ์มันเป็นยังไงตั้งแต่ต้น
คือเขาเมาทีนี้ผมเขาเรียกโบ๊ทมาแล้วทีนี้โบ๊ทอ่ะไม่ไปเพราะเขาเมาเขานั่งไม่ได้
อืม อืม
ผมเลยบอกเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
อืม
ที่อะไรนะ
โรงแรมซิง
อ่า
เอาเนี่ยผมก็เลยไปกับเขาทีนี้ไปได้ นิดหน่อยมั้งเขาก็บอกว่าเขาจะซื้อเบียร์ก่อนอันนี้ผมเลยบอกว่าเซเว่นอ่ะมันไม่ขายแล้วมันซื้อไม่ได้
อืม
เขาให้ผมจอดผมเลยไม่จอดผมก็เลยไปทีนี้ไปอีกนิดนึงทีนี้เขาบอกว่ามันถึงแล้วที่เขาอยู่ผมเลยบอกมันยังไม่ถึง แล้วไอเนี่ยให้เปิด Google แบบแปลภาษาว่ามันเหลือมันยังไม่ถึงมันเหลืออีก3 นาทีมันจะถึง ทีนี้เขาก็เลยโวยวายแต่แล้วเขาก็ดึงเบรกมือรถผมเนี่ย
อืม
ก็ดึงเบรกมือเลยเพราะเขานั่งอยู่นี่
อ่าฮะอ่าฮะ
ดึงเบรกมือเสร็จปุ๊บรถมันก็หยุดแล้วมันมีมอเตอร์ไซค์คันนึงมาเกี่ยวรถผมมั้งฝั่งนู้นอ่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ป่ะหรือหนี
อืม
เขาก็ไปนะมอเตอร์ไซค์
อ๋อไม่ได้จอดดู
แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ โวยวายอ่ะเขาก็ทุบกระจกรถผมผมก็เลยเปิดกระจกเขาก็ออกมาแล้วเขามาทุบรถผมรถผมเป็นรอยนี่พี่มาดูดินี่ บุบอยู่เลยเนี่ยเขาทุบอ่ะ
อ
เออื
ม
ใช่ผมเลยออกมา ผมก็เลยบอกผมก็เลยผลักเขาบอกอย่าทำเขาก็เลยเราก็ต่อยผมอีกแต่ผมก็เลยมีเรื่องกับเขาทะเลาะกันก็เลยต่อยกัน
เราก็เลยต่อยเขาไปใช่ไหม
ใช่แล้วทีนี้โทรศัพท์
อืม
แล้ว
เพื่อนผมมาอยู่ในรถผมคิดว่าโทรศัพท์เขา ผมก็เลยโยนโทรศัพท์กับ คีย์การ์ดอ่ะ ออกแต่มันเป็นของไอ้นี่
อ๋
อ่า
ก็เลยลงไปเก็บโทรศัพท์
อ
อ๋อ
แล้วฝรั่งมันก็เตะเสยหน้าเลย
อ๋
เสยหน้า
อ๋อเตะ
อ
ไอ้นี่เลยก็ไปต่อยเขาอีก
นี่
ผมก็เลยเสยหน้าขึ้น
ไอ้นี่ก็เลยไปตีเขาคืน
ไม่ใช่แล้ว เรารู้ไหมเนี่ยตรงที่ทำไปอะมันมีอาสาเขาเห็นนะเขานึกว่าเราไปรุมทำร้ายฝรั่งนะ อ
อืม
ก็มีเรื่องอีกรอบหืนึ่ง
ม
แล้วไอ้นี่ก็ลงไปอีก ก็เลยมีเรื่องกันสองรอบก็ขึ้นรถมาแล้วแล้วก็ลงไปอีก
อื
เรื่องกันสองรอบ
ม
ขอไปไอ้นี่หน่อยดิ
จะจำผิดหรือจำอะไรไม่รู้แต่ว่าในคีย์การ์ดเขาเขียนอยู่ว่าที่
โรงแรมทิ้ง
เขาใช่ที่ให้ผมส่งอ่ะ
ทิ้งคนอ่า
ผมก็ search ตามคีย์การ์ดที่เขาให้ผมส่ง แล้วเขาบอกว่ามันถึงแล้วผมเลยบอกมันยังไม่ถึง
อืม
มันเหลืออีก3 นาทีอ่ะมันจะถึงเพราะเปิด map ให้เขาดูอ่ะ แล้วเขาก็ด่าผมมาให้ผมไม่ต้องพูดแล้วเขาให้ผมจอดผมก็เลยบอกจอดไม่ได้มันอยู่ในฝา
อืม
แล้วเขานี่ก็อยู่เฉยเขาดึงเบรกมือเลยอ่ะ มันก็ตึบเลยดิ แล้วรถมอเตอร์ไซค์มันก็มาเฉี่ยวไป
ใช่แล้วเหมือนที่ อาสาเขาบอก
พี่ดูกล้องนะครับมีกล้องตอนนั้นมันจะมีอยู่เขาอยู่เฉยรถผมดับเลย
ใช่เพราะว่าอาสาเขาบอกอยู่ดีก็มาถึงก็เบรกก็โอ้เ
นั่นแหละ
เบรกเดียว
พราะว่าเหมือน
กด
ดึงเบรกมืออ่ะ
ทะเลาะกันอยู่ข้างใน
เบรกเลยอ่ะกดเบรกเฉยเลยอ่ะ
เขาบอกเหมือนทะเลาะกันอยู่ข้างในรถอ่ะพอลงมาก็อุ้มฝรั่งลงมาทิ้ง
กดเบรกแล้วก็เสย กันในรถอ่ะนะ
ไม่ได้อุ้มคือเขาออกมาเอง
เขา
พี่มากี่คนอ่ะ
ตีเลย ตี
สองคนครับ
มาของฝรั่ง
ถูกแล้วไม่ใช่สองคนนี้
ไม่สองคนสามคน
อ๋อแล้วเขาบอกว่า
อืม
ถูกแล้วล่ะ
เห็นอีกสองคน
ใช่
เขาเข้าใจว่าเราอ่ะ
เห็นผู้ชายสองคน
ทำร้ายฝรั่งแล้วอุ้มลงมาทิ้ง
เออ
แล้วเขาทุบกระจกผมก่อนเขาทุบกระจกปุ๊บผมก็เลย
ดีนะทรัพย์สินเขาไม่หายอะถ้าทรัพย์สินเขาหายนะ
ใช่ เขาบอกว่าเสร็จแล้วก็มาทิ้งแล้วเห็นกระเป๋าเลยกาเกลื่อนเกลื่อนตรงนู้น
สวยหายเลย
เขาคิดว่ามาทำร้ายมาอะไร
เพราะผมโยนออกจากรถอ่ะเพราะว่าของเขาอยู่ในรถผมโยนออกหมดเลย
อ๋อให้เขาคืนเขาไปของเขา
ใช่แล้วก็โยนรวมของไอ้นี่ด้วยผมก็คิดว่าของฝรั่ง
อ๋อโยนผิดไป
ผมขอโทษเขาสองสามรอบแล้วนะ
และ ไอ้นี่ก็ไปเก็บโทรศัพท์มัน
อ๋อออกไปเก็บโทรศัพท์มาคืน
และไอ้นี่ก็โดนเตะเสยหน้าไอ้นี่โดนเตะปุ๊บมันก็เลยยาว
อ๋อจังหวะ อืม
เออ